พี่ บาสนะคะ วันนี้นะคะบาสจะมาชวนพี่ๆนะคะ มา เล่นกันอีกนะ วันนี้เราจะทำน้ำมันไพลนะคะ น้ำมันไพลนะคะ จากน้ำมันที่หมดอายุของบาสอีก2ขวดนะคะ ก็อันนี้คือน้ำมันงานะคะ หมดอายุแล้วตั้งแต่เดือน9นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำมันไพลนะคะ หมดอายุแล้วเดือน10ค่ะ2ขวดนี้บาไม่ได้ดูเลยนะคะ ว่ามันหมดอายุไปแล้วนะคะ ก็บาจะเอาไพลอะค่ะ มาเคี่ยวน้ำมันนะคะ สกัดน้ำมันร้อนนะคะ แล้วก็จะใช้2ตัวนี้ค่ะ เป็นน้ำมันที่ใช้กับไพลนะคะ เดี๋ยวค่อยดูต่อไปนะคะว่า บาจะทำอะไรต่อนะคะ เท่านี้ก่อนค่ะ ไพลนะคะ หั่นบางๆนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยบางเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าบางได้มากๆก็ดีนะคะ เพราะว่ามันจะได้ ทอดแล้วก็ใช้ เวลาทอดน้อย ลดค่าไฟลงนะคะ อันนี้ยังไม่ค่อยบางบัดหั่นไม่ค่อยบางเท่าไหร่ แต่ก็โอเคพอได้อยู่นะคะ ก็หั่นหมดนี่นะคะ อันนี้ก็คือไพล1กิโลค่ะ เราก็จะ สับไพลนะคะ หยาบๆหน่อยนะ อาจจะละเอียดก็ได้ค่ะ แล้วแต่ว่าพี่ๆจะ มีความสะดวกจะทำแบบไหนนะคะ เสร็จนะคะ แล้วเราก็ใส่ลงไปในครกเลยค่ะ ไม่ต้องเต็มนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งของครกนะคะ แล้วเราก็เริ่มตำเลยค่ะ ตำไพลนะคะ การตำเนี่ยค่ะก็จะช่วยทำให้ ตัวยาของไพลออกมา ดีกว่าการที่เราไม่ตำนะคะ ค่ะพี่ๆก็ถึงขั้นตอน การทอดน้ำมันหรือว่าบางท่านอาจจะเรียก การเคี่ยวน้ำมันก็ได้นะคะ ก็ จุดไฟกลางนะคะอันนี้เราจะใช้เตาไฟฟ้านะคะ ใช้ไฟเบอร์3ค่ะไฟกลางนะคะ แล้วก็เทน้ำมันลงไปให้ท่วมนะคะ กะละมังนี้นะคะใช้นำมาทอดนะคะ ก็ประมาณ 3/4 ของกะละมังนะคะ เทน้ำมันลงไปให้ได้ประมาณ 3/4 นะคะ ขั้นตอนการทอดน้ำมันหรือว่าเคี่ยวน้ำมันนะคะ เราก็จะตั้งนะคะกะละมัง เราจะใช้กะละมังแทน กระทะนะคะหรือว่าหม้อทอดนะคะ ก็เปิดไฟกลางค่ะ เปิดไฟประมาณลำดับ3นะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ อันนี้เราใส่น้ำมันงาก่อนนะคะ ใส่หมดเลยค่ะ อันนี้นะคะมันไม่ถึงลิตรนะ เพราะว่ามันเป็นน้ำมันเก่าที่หมดอายุก็เหลือประมาณ 8 ขีดหรือว่า 800 ml นะคะ ก็เทหมดเลยค่ะ แล้วก็จะมีน้ำมันไพลอีกตัวนะคะ เป็นน้ำมันที่หมดอายุไปแล้วเหมือนกันค่ะ เทรวมไปเลยค่ะ หมดเลย อันนี้ประมาณ 600 ml นะคะ หรือว่า 6 ขีดนะคะ ค่ะ เทหมดเลยนะ ค่ะ แล้วก็รอให้เขาเกือบจะเดือดนะคะ ตอนนี้เป็นระหว่างการรอน้ำมันเดือดนะคะ สักครู่ค่ะ คำนวณแล้วนะคะ ว่า บัดใช้ไพลเนี่ย1กิโลนะคะ สับหยาบหรือมาตำนะคะ มันค่อนข้างจะเยอะกับน้ำมันประมาณ เกือบ2ลิตรแต่ไม่ถึงเนาะบัดก็จะเพิ่มน้ำมันมะพร้าวไปนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ สกัดร้อนนะคะ เกรดเครื่องสำอางค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ถูกกว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ แล้วก็อันนี้1ลิตรนะคะบักก็จะใส่ไปหมดเลยค่ะ ก็ใส่น้ำมันมะพร้าวนะคะ อันนี้ยังไม่หมดอายุนะตัวนี้นะคะ แต่ว่า คิดว่ามันน่าจะ ได้นะคะ ก็เพิ่มไปนะคะ ใส่น้ำมันมะพร้าวลงไป รวมไปกับน้ำมันที่หมดอายุแล้วนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ หมดเลยค่ะ หมดเลยนะคะ ค่ะพี่ๆการตำน้ำมันไพลนะคะ ป้าจะแนะนำให้หั่นแล้วนะคะ แล้วก็ตำนะคะตำหยาบนิดนึงนะ อาจจะแบบละเอียดก็ได้นะคะ เพราะว่า ถ้าเราหั่นแล้วทอดน้ำมันนะคะ ตามที่ในคลิปอื่นๆนะคะ สอนมันตัวน้ำมันมันจะออกมาน้อยค่ะ น้ำมันที่เป็นตัวที่รักษาปวดเมื่อยกล้ามเนื้อมันจะออกมาน้อยนะคะ เราจะตำแบบ ค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะ <laughs> มือเหลืองค่ะ แล้วก็ถึงจะทอดน้ำมันนะคะ ก็คืออันนี้เป็นเทคนิคนะคะ ก็หั่นแล้ว ตำนะคะก่อนนะคะ แล้วก็ถึงจะทอดนะคะ ดีกว่าค่ะ เชื่อบาสค่ะบาสทำมาแล้ว ค่ะ วัตถุดิบชิ้นหนึ่งนะคะ ในการทำเครื่องสำอางก็คือน้ำมันมะพร้าวนะคะ พี่ๆคะเราไม่ต้องใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ได้ค่ะ เราใช้น้ำมันมะพร้าวเกรดเครื่องสำอางนะคะ น้ำมันมะพร้าวจะมีหลายเกรดนะคะ แต่การทำเครื่องสำอางเพื่อจำหน่ายนะคะ หรือจ่ายแจกนะคะ แนะนำให้ใช้น้ำมันมะพร้าวเกรดเครื่องสำอางนะคะ เขาจะเขียนไว้เลยค่ะ ราคาค่อนข้างจะแตกต่างกันหลายเท่าอยู่นะคะ ถ้าเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น Extra Virgin จริงๆนะคะ ก็ จะค่อนข้างแพงนะคะ แต่อันนี้เป็นเกรดเครื่องสำอางก็จะถูกลงค่ะ เพื่อการลดต้นทุนในการผลิตเครื่องสำอางเพื่อจำหน่ายจ่ายแจกนะคะ เขาก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ พอปุดๆแบบนี้ค่ะ พอเริ่มเดือดแบบนี้ให้ลดไฟลงนะคะ ลดไฟลงนะคะ เพราะว่าตอนแรกบัดเปิด3เนาะ เพื่อนๆจำได้นะคะ พี่ๆจำได้เนาะ ตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือ2นะคะ ก็ เดือดแล้วนะคะ ก็ไม่ใช่ปล่อยไว้ให้เขาเดือดอย่างเดียวนะคะ เราก็ต้องค่อยๆคนนะคะ ระวังหม้อไหม้ด้วยนะคะ คนช้าๆ เราจะอยู่ตรงนี้ด้วยกันกับหม้อนะคะ เราจะไม่ไปไหนนะคะ เพราะว่า มันอาจจะไหม้ได้ ซึ่งเราก็ต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำมันมันไหม้นะคะ ก้นหม้อไหม้ กลิ่นเขาจะใช้ไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องคงสภาพให้กลิ่นเขาหอมนะคะ ก็อยู่กันหน้าเตาเลยค่ะ กันหม้อไหม้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ ทราบไหมว่าบาสจะมาทำอะไร ค่ะ บาสมาทำน้ำมันพายนะคะ เห็นไหมคะไม้พาย <laughs> น้ำมันไพลค่ะ โอ้ยไม่ใช่น้ำมันพายหรือไม่ใช่น้ำมันพลายนะคะ น้ำมันไพล ลดอาการปวดเมื่อยค่ะ พี่ๆ ค่อยๆเคี่ยวช้าๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะ การจะทำอะไรให้ได้ดีก็ต้องใช้ความใจเย็นนะคะ ความนิ่มนวลนะคะ สบายๆนะคะ ค่อยๆเคี่ยวด้วยความรักเนาะ ดูมันค่อยๆเดือดทีละหน่อย เสร็จแล้วค่ะพี่ๆแอนเอ็น น้ำมันไพลเคี่ยวร้อนนะคะ ก็ เอามาใส่ขวดเดิมของเขาละค่ะ อันนี้นะคะลิตรหนึ่ง อันนี้ลิตรหนึ่งค่ะ และอันนี้ก็ประมาณกะด้วยตาน่าจะสักประมาณ 400 ml นะคะ ได้ประมาณ 2,400 ถึง 2,500 ml นะคะ ก็ ต้นทุนก็คือใช้ไพล 1 กิโลนะคะ ตำหยาบนะคะ แล้วก็น้ำมันที่เห็นนะคะ ใช้ได้อีก 2 ปีเลยนะคะ อันนี้บัตรเขียนเฉพาะวันทำนะคะ ส่วนวันหมดอายุนั้นดมกลิ่นแล้วก็ ดูสีเอานะคะ เพราะว่าเราใช้เองค่ะ เราไม่ได้เอาไปขายนะคะ สวัสดีค่ะ